โรงเรียนบ้านดินแดง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หมู่ที่สอง ตำบลดินแดง อำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่ บนเนื้อที่ สิบแปด ไร่ สองงาน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โดยมีนายสมหมายแก้วสนั่น รักษาการตำแหน่งครูใหญ่ เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้บรรจุนายบุญสงเหรียญขำ มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ ปัจจุบันมีนายสุชาติสุขไกร ดำรงตำแหน่ง ตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โรงเรียนบ้านดินแดงมีการจัดการศึกษา สาม ระดับคือ ระดับก่อนประถมศึกษา ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบหก คน มีนายสุชาติสุขไกร ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดินแดง โรงเรียนบ้านดินแดง มีวิสัยทัศน์ที่ว่า ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนร่วมสร้างโอกาสทางการศึกษา มุ่งพัฒนาการสอนให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน พร้อมใจพักรักวัฒนธรรมท้องถิ่น โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คำขวัญของโรงเรียน อนามัยดี มีคุณธรรม ก้าวล้ำการศึกษา ร่วมพัฒนาชุมชน สีประจำโรงเรียน น้ำเงินชมพู อัตลักษณ์ของโรงเรียน มีคุณธรรมรักวัฒนธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ของโรงเรียน ส่งเสริมวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ ประจำปี สองพันห้าร้ หกสิบสอง โรงเรียนบ้านดินแดง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ เนื่องจากสภาพปัญหา นักเรียนโรงเรียนบ้านดินแดง ยังขาดคุณธรรม จริยธรรมที่ดี ขาดความมีระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ และการมีจิตสาธารณะ ซึ่งการปลูกฝังเรื่องดังกล่าวในการจัดการเรียนการสอนอย่างเป็นระบบและสม่ำเสมอ ก็จะส่งผลต่อการเรียนของนักเรียน ทำให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น โรงเรียนบ้านดินแดงได้เล็งเห็นสภาพปัญหาดังกล่าว จึงมีการวางแผนเพื่อแก้ไข ป้องกัน และปลูกฝังกับนักเรียน เพื่อทำให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดีขึ้น ผ่านกิจกรรมการพัฒนาทักษะการคิด อ่าน เขียน และพฤติกรรมการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยวิธีการสอนโดยใช้ สาม บี ห้า ดี จากกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทางโรงเรียนมีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ดังอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ของโรงเรียน ที่จะส่งเสริมการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในการดำรงชีวิต รู้จักช่วยเหลือตนเองและครอบครัวด้วยการจัดทรัพยากรที่มีอยู่ การใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ การรู้จักคบเพื่อน การพัฒนาทางด้านจิตใจให้มีจิตสำนึกที่ดี พัฒนาตนเองทั้งทางด้านสังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม ซึ่งจะส่งผลต่อระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ การศึกษาเล่าเรียน สามารถที่จะพัฒนาตนเองได้อย่างเต็มศักยภาพ กระบวนการและขั้นตอนการดำเนินการพัฒนา โรงเรียนบ้านดินแดง มีการดำเนินกิจกรรมโดยใช้กระบวนการปฏิบัติสู่ความเป็นเลิศ ตามแนวทาง สาม บี ห้า ดี โมเดล ประกอบด้วยองค์ประกอบดังนี้ บี หนึ่ง Beginning การเริ่มต้น เปรียบเสมือนจุดแรกในการคิดวางแผน และประสานงานความร่วมมือ บี สอง Behavior พฤติกรรม เป็นการศึกษาพฤติกรรมหรือสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นกับนักเรียน เพื่อสามารถวางแผนในการแก้ไขปัญหา บี สาม Budget งบประมาณ การจัดสรรงบประมาณโครงการเพื่อดำเนินการ เกี่ยวกับงานที่เกี่ยวข้อง ดี หนึ่ง Data ข้อมูล การนำข้อมูลจากแหล่งต่างๆที่ได้มา รวบรวมเพื่อการดำเนินงาน ดี สอง Direction ทิศทาง กำหนดให้หน่วยงานมีทิศทางหรือเป้าหมายร่วมกัน ให้มีความชัดเจน และมีแนวปฏิบัติไปในทางเดียวกัน ดี สาม Design ออกแบบ การออกแบบการจัดการเรียนรู้เพื่อการดำเนินงานภายในกรอบที่วางไว้ ดี สี่ ดู การปฏิบัติจนสำเร็จ การปฏิบัติงานจนสำเร็จตามแผนงาน การลงมือทำตามขั้นตอนและการปฏิบัติจนสำเร็จตามขั้นตอน ดี ห้า Development การพัฒนา มีการปรับปรุงและพัฒนาจากการนิเทศติดตาม เมื่อเกิดปัญหาข้อคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะต่างๆ กระบวนการดังกล่าว ตอบสนองต่อนโยบาย ของทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ดังนี้ ข้อที่หนึ่ง กิจกรรมต่างๆที่จะช่วยยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางโอเน็ตให้สูงขึ้น มาจากการปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จากกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้อที่สอง การสอนโดยใช้แบบฝึกทักษะการคิด อ่าน เขียน กับนักเรียนทุกระดับชั้น เพื่อพัฒนาทักษะการคิด อ่าน เขียน และคิดเลขเป็นของนักเรียน ข้อที่สาม ทักษะงานอาชีพ โรงเรียนบ้านดินแดง มีการจัดกิจกรรมที่จะส่งเสริมทักษะอาชีพ กระบวนการเรียนรู้ที่ได้ลงมือปฏิบัติงานด้วยตนเอง โดยมุ่งเน้นเพื่อให้เกิดความชำนาญทั้งรายบุคคลและรายกลุ่ม นักเรียนสามารถนำความรู้ไปหารายได้เสริมระหว่างเรียน หรือไปเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพต่อไปได้ เช่น การปลูกผัก การเพาะเห็ด การเลี้ยงไก่ไข่ การเลี้ยงปลาดุก การทำผ้ามัดย้อม เป็นต้น ข้อที่สี่ ทักษะชีวิต ความสามารถในการนำความรู้ไปใช้ในการดำเนินชีวิต มีพฤติกรรมการปรับตัวที่ดี มีความสามารถในการทำงาน และทักษะที่จำเป็นต่อความสำเร็จในการประกอบอาชีพ เพื่อให้อยู่รอดปลอดภัย และอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข จุดประสงค์การจัดทำผลงาน หนึ่ง เพื่อพัฒนาทักษะการคิด อ่าน เขียนของนักเรียน โดยพัฒนาพฤติกรรมการดำเนินชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และบูรณาการกับการจัดการเรียนการสอน โดยใช้ สาม บี ห้า ดี โมเดล สอง เพื่อยกระดับคุณภาพทางการศึกษาของโรงเรียนให้สูงขึ้น สาม เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในหลักการของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จากกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำไปใช้ประโยชน์ในการดำรงชีวิต สี่ เพื่อให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ด้านความมีระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ และอยู่อย่างพอเพียงดีขึ้น ห้า ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาในโรงเรียน เป้าหมายที่จัดทำผลงาน หนึ่ง นักเรียนโรงเรียนบ้านดินแดง ได้รับการฝึกทักษะการคิด อ่าน เขียน โดยใช้แบบฝึกทักษะตามหลักการของ สาม บี ห้า ดี โมเดล สอง นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในหลักการของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จากกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สาม นักเรียนสามารถปฏิบัติตามหลักการของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้ สี่ นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ด้านความมีระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ และอยู่อย่างพอเพียงดีขึ้น ผลสำเร็จของกิจกรรม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด การแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับภาคใต้ เหรียญทองแดง การสร้างสรรค์ภาพด้วยการประดิษฐ์ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น การประเมินสถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง การแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับภาคใต้ เหรียญทอง การเขียนภาพจิตรกรรมไทยศรีเอกรงค์ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เหรียญทองแดง การแข่งขันการสร้างเว็บเพจประเภท Web Editor ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนบ้านดินแดง ขอขอบคุณ